มื้อนี้น้องฟิวเตอร์เพิ่นตื่นสวย แม่แอนก็เลยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวสู่อ้ายโฟโต้กินก่อนไปโรงเรียน กับข้าวที่แม่แอนเฮ็ดมื้อนี้ก็มีน้ำพริกปลาทู ผักต้ม ปลาร้าสับ แล้วก็ทอดลูกชิ้น มื้อนี้มีน้องสาวคนสวยมานั่งกินข้าวพร้อมเดะ น้องมายมาปลุกอ้ายแต่เช้าเช้าพู้น กินข้าวแล้วก็ได้เวลาไปโรงเรียนจ้า มื้อนี้ก็มีของไปขายคือเก่าล่ะจ้า หวานเย็นเด้อ หวานเย็น อึบ อึบ โอ้ย เป็นตาขึ้นรถยากแท้ลูก เออ อ้าว ไปโรงเรียนลูกไปโรงเรียน ครับ สวัสดีครับ ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อลูกเด้อ คนอิหยังรู้จักหาเงินแต่น้อย